มาต่อกันที่ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันครับ ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชเห็นชอบรับหลักการวาระแรกร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชเห็นชอบรับหลักการวาระแรกร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีวงเงินทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยมีสาระสำคัญในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ การจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการศึกษาควบคู่กัน ให้ดำเนินการตามกรอบประชาคมอาเซียนเพื่อให้ประเทศไทยมีความพร้อมทั้งในด้านการเมืองและความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมและวัฒนธรรม การพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และการศึกษาอย่างกว้างขวาง การพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิตเพื่อให้คนทุกช่วงวัยทุกกลุ่มเป้าหมายมีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถเข้าถึงการบริการทางสังคมอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันโดยเน้นการเสริมสร้างตั้งแต่แรกเริ่มพัฒนาการเพื่อนำไปสู่การศึกษาที่เสริมสร้างศักยภาพทางอาชีพรวมทั้งการดูแลผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับสิทธิความเท่าเทียม การส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวนมากที่จะต้องร่วมมือและให้ความสำคัญกับระบบมาตรฐานและคุณภาพงานวิจัยที่มุ่งเน้นให้นำไปใช้ประโยชน์ในสภาพสังคมและชีวิตประจำวันได้จริงและไม่เป็นการวิจัยที่ซ้ำซ้อนกันเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและการพัฒนาศักยภาพด้านการวิจัยและพัฒนาของประเทศ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการสนับสนุนให้คนไทยทุกกลุ่มทุกช่วงวัยรวมถึงกลุ่มผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและคนพิการให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพและมาตรฐานอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมส่งเสริมการปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบทั้งด้านคุณภาพครูหลักสูตรห้องเรียนและเทคโนโลยีด้านการศึกษาสนับสนุนการจัดการศึกษาผ่านระบบโทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียมเพื่อกระจายโอกาสให้แก่นักเรียนในพื้นที่ที่ห่างไกลการให้ความช่วยเหลือผ่านกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาและกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาที่ผูกกับรายได้ในอนาคต ตลอดจนสนับสนุนให้สถาบันอาชีวศึกษาและสถาบันอุดมศึกษาผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพและมาตรฐานสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานเร่งรัดผลิตบัณฑิตสาขาวิชาที่ขาดแคลนทั้งนี้การจัดสรรงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นกระทรวงศึกษาธิการเป็นหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณสูงสุดโดยมีสัดส่วนร้อยละ สิบ เก้าจุดห้า ของวงเงินงบประมาณทั้งหมดครับ